ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบผม Mango นะ ก็อยู่ในเกม Garten of BANBAN ในตอนที่ สาม นะครับ วันนี้ผมก็จะมาหาคุณครูนะ คุณครูบาแบรนเรน่านะครับ เป็นบาลีน่านะ มา มาถึงช็อตนี้แล้วก็วิ่งใส่ ไปแล้ว
Quick, in here!
โอเค สวัสดี อยู่นั่นหน่อย มันตามมานี่ครับ <laughs> มันตามมา วิ่งแบบโคตรเท่ โคตรเท่ ปึ๊บ นี้ปิดประตูขัง ปึ้ง โอ้โห เสียงโคตรดัง สวัสดีครับคุณครู สวัสดีครับ มา
Everyone, I want you all to welcome our newest student.
ทุก คน ฉันอยากต้อนรับเด็กใหม่
You're late to class.
นักเรียนมาสาย นะ
I'll let it slide this time since it's your first day,
ฉันจะให้อภัย เพราะวันนี้เป็นวันแรก
but be late again and I'll rip you to pieces.
แต่ถ้ามาสายอีก ฉันจะลงโทษเธอ
You're a new and unpopular student, so you will have to sit with the unpopular table in the middle.
เธอเป็นเด็กใหม่และ เธอเป็น เด็กไม่ popular เธอเลยต้องนั่งกับ
Now sit so we can begin.
เด็กไม่ popular ตอนนี้เธอนั่งและจะได้เริ่มต้นเหรอ นั่ง นั่งตรงนี้เหรอ
Sit.
อ๋อ นั่งแล้ว
Okay, class, so the first lesson of the day is math.
โอเค วิชาแรกเป็นวิชาคณิตศาสตร์ นะ
Over the course of the semester, you will learn how to annihilate others, how to safely extract the human brain for eating, and...
ในเดือนนี้เราจะได้ เรียน เรื่อง การทำลายผู้อื่น ฮะ อะ อะไรนะ
Oh, wait, I made a mistake.
รอก่อน
I think that's lesson four of the day.
ฉัน พูดผิด
<laughs> For math, over the course of the semester, you will learn to add, subtract, divide, multiply, and so much more.
อืม จะได้เรียนเ รื่องบวกลบคูณหาร
I am so excited!
ฉันตื่นเต้นมากๆเลย
Before we start, let's revise some of the basics.
แต่ว่า ก่อนอื่น ที่เราจะเริ่มเรียนกัน
What is six eight seven four one two three six one two plus
เราจะต้อง
nine eight one nine three nine nine one two?
โอ้โห โอ้ นี่คือเบสิกใช่ไหม
And remember, wrong answers will be very harshly punished.
ครูบอกจะเริ่มเรียนตั้งแต่เบสิกก่อน เอ่อ ให้กดเทป นี่หรอ กด กด กดนี่ดิ สมาร์ทคิด
<laughs> Wrong!
อุ๊ย ผิด เอาครู เอา อะไร อะไรกันครับเนี่ย เอา ถ้าตอบผิดจะโดนลงโทษเหรอ
What is six eight seven four one two three six one two plus nine eight one nine three nine nine one two?
อย่างนั้นมา เริ่ม จาก เบสิกกันก่อน
And remember, wrong answers will be very harshly punished. <laughs>
ถ้าลงโทษ ครูจะฉีกเนื้อเธอเป็นชิ้นๆ เฮ้ย ถ้า ถ้าลงโทษอะไรถ้าตอบผิด
seven eight five six zero six three five two four.
นี่ไง
Correct!
เฮ้ย ถูกต้อง เย่
You kids are really paying attention today.
โอ้
Next question, and one that I wrote myself.
คำถาม ต่อไป อันนี้ฉัน คิดเองเลยนะ
What is two plus two?
อืม สอง สองบวกสองเท่าไหร่ ก็อันนี้ดิ อันเดิม สี่
Correct!
เย่
Wow, I thought everyone would get it wrong.
โอ้ ฉันคิดว่าทุกคนน่าจะตอบผิด
All right, last question before your lunch break.
นะเอาล่ะคำถามสุดท้าย
What is misery plus disappointment?
อะไรนะ ความน่าสมเพชบวกกับความผิดหวัง เท่ากับเท่าไหร่ นี่คืออะไร
Frog.
Frog
Wrong!
เฮ้ย wrong เฮ้ย อุ้ย <laughs> อะไรครับเนี่ย เฮ้ย คำถามแต่ละคำถาม อืม มา
All right, last question before your lunch break.
คำถามต่อไปคำถามสุดท้ายนะครับ
What is misery plus disappointment?
ความน่าสมเพชบวกกับความน่าผิดหวัง เท่ากับอะไร ก็ต้องเป็นอันนู้น
My life. Correct!
ชีวิตของฉัน เฮ้ย
Unfortunately, that's all the time we have for math for the day.
เสียดายจังที่ อืม
Go to your lunch break, and then we'll start the next lesson when you come back.
วิชา นี้ หมดลง แล้ว ไปพักเที่ยง แล้วเดี๋ยวมาเรียนกันต่อ อู้ย ทำ ทำไมไปพักเที่ยงอ่ะ สวัสดีครับครู สวัสดีครู โอ้ มันมืดจริง เราพักเที่ยงต้องมาตรงนี้เหรอ นี่ We are cool ฉันเป็นเด็กคูล พวกเราเป็นเด็กคูล พวกเราจะเคี้ยวหมากฝรั่ง เอาหมากฝรั่งมา แลกกับเงิน อ๋อ ถ้าอยากได้ อืม เจ้าฝักบัวนี้ ให้เอาค่าอาหารกลางวันมาให้ฉันซะ Please save ช่วย ช่วยเพื่อนฉันด้วย อืม เขาโดน พวกนั้นรังแกเหรอ อ๋อ เก็บหมากฝรั่งกันก่อน แค่นี้เนาะ อุ๊ย ไปตรงนู้นอีก ฝรั่ง เอามาเคี้ยวเล่นไม่ได้เหรอเนี่ย เออ เคี้ยวเล่นน่าสนใจ วิ่ง เอาไป หยิบเงินมาแล้ว ไปแล้ว เอาเงินมา ปึ๊บ วางนี่ แล้วก็เอาฝักบัวนี่มา ปึ๊บ ฝักบัวมา แล้วก็ปั๊บ อะไรอ่ะ อุ๊ย ได้แว่น ได้แว่น
Attention everyone, this announcement concludes your lunch break.
ตอนนี้พัก เที่ยงก็ได้จบลงแล้ว ให้กลับไปที่ห้องเรียนเดี๋ยวนี้
Please return to your classes.
จำไว้นะ
Also, teachers, please keep in mind that we're on the lookout for a very, very naughty student,
จำไว้นะคุณครู อืม เรากำลังตามหาคน ที่ถือโดรนอยู่
believed to be accompanied by a drone.
ถ้าเจอแล้ว
If you catch them,
เดี๋ยวนะ
call Principal Banban's office immediately.
ถ้าจับได้ก็ อ่านไม่ทันจริงๆ อ่านไม่ทัน
Hey, you didn't see the person they're talking about, did you?
อุ้ย มี คนใหม่มาอีกแล้วอ่ะ
Oh, what am I saying? You're one of the cool kids. Of course you don't talk to ugly, unpopular kids like them.
เธอเป็น เด็กครูนี่นา เธอไม่ได้คุยกับ เด็กไม่ popular ไปนั่งกับ
Take a seat with the cool kids where you belong.
เด็กครูซะ ก็น่าจะเป็นเด็กนี้ซะ นี่
Okay, kids, the next lesson is science.
เอาล่ะ วิชานี้คือวิชาวิทยาศาสตร์
Like we did for math, and since this is the first science lesson of the semester, it will only be a review lesson.
เหมือนกับวิชา ก่อนที่เราเรียนเป็นครั้งแรก
But first, let me introduce you to our classroom rules.
เหมือนเอ่อแต่อย่าง แรกเรามาพูดถึงกฎกันก่อน
No eating, no talking, no breathing, no moving, no asking questions, and no washroom breaks.
ไม่กิน ไม่คุย ไม่หายใจ ไม่ขยับ ไม่มี คำถาม และไม่
Remember, I will have to punish you very, very harshly if you break any of those rules.
ล้าง มือ อ๋อ จำไว้ครูจะลงโทษเธอถ้า
Back to the review.
ไม่ทำตามกฎ
Let's start with something easy.
เราจะมา เริ่มสิ่ง
How hot is the sun?
ที่ง่ายๆก่อน อืม พระอาทิตย์ร้อนเท่าไหร่เหรอ อืม นี่แล้วกัน
Nothing's as hot as me.
ไม่มีอะไรร้อนกว่าฉันแล้ว
<laughs>
โอ้โห เด็กหัวเราะเลยอะ
I'll allow it, but only because it made me laugh and because you're a cool kid.
ฉันอนุญาตเพราะเธอเป็นเด็ก
I can tell by your very cool glasses.
ครูและเธอทำให้ครูขำเหรอ
Next question.
คำถามต่อ ไปปลาหมึก
How many hearts does an octopus have?
มีหัวใจกี่ดวง
Stinger Flynn.
Stinger Fin
Correct!
ปลากระพง
Hmm, that's half right, since Stinger Flynn is close to an octopus.
ก็ถูกนิด หน่อยนะ เพราะว่าแมงกะพรุนไม่ใช่ปลาหมึก
He's a jellyfish.
ฮะ
But I'll allow it, since you're a cool kid.
What?
Normal octopuses have three hearts. We humans have one.
ปกติ
And Stinger Flynn has, um, I'm not sure actually, but let's move on.
โอ้ ว้าว
Next question. We have five senses. Sight, smell, taste, touch, and...
Next question คำถามต่อไปเรามีห้าประสาทสัมผัส หนึ่ง มอง สอง กลิ่น สาม สาม เอ่อ สาม รับรส เออ สาม รับรส แล้วก็สี่ สัมผัส และอะไรต่อ ลาว นี่ไง คือ
Correct!
หูไง หู
Oh, you just made me use my fifth sense.
เธอทำให้ฉัน
<laughs> Close enough.
ใช้ประสาทสัมผัส ที่ห้าซะแล้ว
I'll allow it.
ก็ได้ ฉันอนุญาต
Unfortunately, that's all the time we have for science for today.
แต่ตอน นี้
Go on to your second break and then we'll start the next lesson when it's over.
หมดก็หมดวิชาวิทยาศาสตร์ไป แล้วแหละ ไปพักอีกรอบก็ได้นะ เฮ้ย ก็ได้แล้ว โอ้โหที่เรียนแต่ละอย่างนี่คือแบบ ความรู้สุดยอด ไปละจ้า อุ้ย บัดดีโดน มานี่ ให้ทำอะไร คุณอยากจอย อ่า คุณอยากเข้าร่วมกลุ่มของฉันไหม ถ้าอย่างนั้น กิฟเอาเงินค่าข้าวเที่ยงมาให้เราหมดทั้งหมดเลยเหรอ ปึ๊บ เก็บเงินแล้วก็ไปให้พวกนั้น แล้วเราก็จะได้ไปอยู่กับพวกโบลิ่งนะ ใช่ไหม เพราะมันเป็นพวกสุดท้ายแล้ว ลองดูนะ ปึ๊บ อ๋อ นี่ไงโบลิ่ง อ่า
Attention everyone, this announcement concludes your second break.
การพักเที่ยงครั้งที่ สองก็ได้หมดลง แล้ว
Please return to your classes.
ให้กลับไปที่ห้องเรียนของคุณด่วน อ๋อ
Oh wow, three new kids in one day?
โอ้ มีเด็ก
One unpopular kid?
สามคนใหม่ภายในวันเดียว
Yuck. One cool kid and one mean kid.
หนึ่ง หนึ่งคนไม่ป๊อป
Welcome! Sit on the table to your left where you belong so we can begin.
แล้วก็เด็กคูลแล้วก็เด็ก เกเร ยินดีต้อนรับ ให้มานั่งที่โต๊ะซ้ายสุด นี่ปึ๊บ
Okay, kids, the next lesson is health and kindness.
วิชา นี้ คือวิชา ร่างสุขภาพและร่างกาย
Just like we did for math and science, it will only be a review lesson.
เหมือนกับ วิชาก่อนแหละ
Let's start with some common knowledge to freshen your stupid brains.
เรามาเริ่มกันความรู้ทั่วไปกันก่อน
Can anyone here give me an example of an unkind person?
เป็น ใคร สามารถอธิบายได้ว่าคนไม่ดีเป็นยังไง นี่ปะ
I will beat you to death. Correct!
คนเล็ก เฮ้ย
That is a perfect example.
เป็นตัวอย่างที่ดีมากเลย
Good job!
สุดยอด
Assuming it wasn't directed at me, of course.
หวังว่าเธอไม่ได้พูดถึงครูใช่ไหมล่ะ
Now, this time, can anyone give me an example of a kind person?
ตอนนี้ ลองยกตัวอย่าง คนที่ คนที่ดีมาสิ คนที่ดีเหรอ ก็ต้องเป็นนี่ดิ
I will give you immense pain. Correct!
โอ้โห ถูกต้อง
Exactly!
การให้ผู้ อื่นเป็นสิ่งที่
Giving others things without expecting anything in return is exactly what kindness is.
ดี ฉันจะ อ่าให้ความเจ็บปวด คุณเหรอเมื่อกี้
This class is going to be great!
เฮ้ย
I can feel it!
เสียงอะไรอะ
Wait,
ฮะ
what was that?
ที่เห็นโล่ คือเสียงอะไรอะ
I wonder if it's a new student. Nobody move while I check it out.
น่าจะเป็นเด็กใหม่นะ ไปดูหน่อย ปึ๊บ เฮ้ย เอา เอาครูไปแล้วอะ ห้ามขยับ หนี หนี โดนมา เฮ้ย โดน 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 เร็ว เปิดประตู เปิดออกดู ไหนมีอะไร นี่คืออะไร ปิดประตู เออ ดีมาก ปิดประตู อ๋อ
No! Not again! I actually tried to be a good teacher this time.
ไม่ ฉันพยายามที่จะเป็นคุณครูที่ดีนะ ในตอนนี้ เฮ้ย นี่คือครูที่ดีไหมเนี่ย รังแกแบบ อืม ทำอะไรกับเด็ก ทำร้ายเด็กกันไม่รู้ โอเค ประตูอีกอันหนึ่ง ปึ๊บ อาจ๊ะเอ๋ มีตัวอะไรหรือเปล่า ไม่มี เฮ้ย อ๋อ สวัสดี มาแล้วจ้ะ ผมอยากได้ ผมอยากได้ เอ้า โอ้ ลูกแม่ฟลามิงโก้ไหมนั่นน่ะ ได้เวลาฮีโร่มาเลย มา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  ให้ทำอะไรอ่ะ ไฟดับ ไฟเปิด ไฟดับ ไฟเปิดเนี่ย ให้ทำอะไร เดี๋ยวนะ น่าสงสัย ตรงนี้คืออะไร ให้ทำอะไรก่อน ให้ไปจับนกมาใส่ในนี้เหรอ จัดให้ครับพี่ แล้วไฟดับไฟเปิดคืออะไร ถ้าเราเอาคีย์การ์ดปุ๊บ แล้วเปิดไม่ได้เหรอ อุ้ย อะ อะ อะไรอ่ะ อ้อ เอ้า เฮ้ย เฮ้ย อะไรครับเนี่ย เปิดมาดุ้งเลยอ่ะ อ๋อ แม่นก สงสัยต้องเอานกไว้ไปเก็บไว้ในรังจริงๆละ เปิดมาถึงกับดุ้งอ่ะ อ๋อ เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย ฮะ มาเลย มานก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  เฮ้ย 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 กดผิด ปั๊บ เฮ้ย ไปไหน ไปไหน จะไปไหน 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 เออ นั่นแหละ มาละ มา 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 ลูกน้อย ลูกน้อย หม่ามี้มาแล้วจ้า ไป เอา เอาเข้าไปเลย เมื่อกี้คือมันมีเสียงเห็นโล่มาจากด้านนอกนะ ไม่รู้คือตัวอะไร ตอนเล่นซ่อนแอบมา เฮ้ย คืออะไรอ่ะ เฮ้ย เมื่อกี้ เนี่ย คืออะไรอ่ะ เฮ้ย ได้หมวก หมวกลับครับทุกคน มาเจอโดยบังเอิญได้ยังไงเนี่ย นกนก นกนก มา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  นกน้อย นกน้อย เออ วิ่งเข้าไปแล้วเออ นั่นแหละ จับได้แล้ว แล้วก็เข้าไป เออ กว่าจะได้ทีละตัวนี่คือแบบโคตรนาน อืม โอ้โห โคตรน่ารักอ่ะ อ้าว หวัดดีอ่ะ น่ารักเกิน จนมุม จนมุมมาดิ จนมุมมาดิ อันแน่ แน่ เออ กว่าจะจับได้ อ่ะ เรียบร้อย ได้นกมาแล้ว จับอย่างยาก ยาก ยาก ยากมาก ไปละ หนีไป เปิด สวัสดี ไปเลย แม่ แม่นก ไม่กลัวแล้วไปเลย เอา น่าจะไปหานกนะ เอาไปดูหน่อย ไป ไปหานก โอ้ย บ๊ายบายนะ โอ้ น่ารักอ่ะ ไปละ เฮ้ย อุ้ย อะไรอ่ะ ตัว ถ้ามันมองตรงให้สต็อป ถ้ามันตาเหล่ให้ไป โอเค เฮ้ย
Hello.
โอ้โห โคตรหล่อเลย ตัวอะไรเนี่ย โอ้โห สล สล สโลสไลด์ เออ สโลสไลด์ครับ มันชื่อสโลสไลด์ สลีน่าหรือ สลีน่าหรือสลีเน่ สโลส ลีเน่
Where are you hiding?
Where are you hiding? ซ่อนอยู่ไหนไม่รู้ โอ้ย เมื่อไหร่จะไปถึงเนี่ย เอา เราต้องไปไหนเนี่ย ต้องไปไหน ไม่มีประตูให้เปิด เดี๋ยวหรอก อย่าบอกนะต้องไปประตูนั้นน่ะ
Please. It hurts.
ไปแล้ว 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 โอ้ What? ฮะ มันมาแล้วเนี่ย เฮ้ย เย่ ผ่านแล้วครับทุกคน เราผ่านแล้ว ค้อนปรับสีมา เราจะมาปรับสีกันนะครับ สีนี้แล้วกัน ตัวอะไรอยู่ด้านนอกก็ไม่รู้เนี่ยตอนนี้ นี่ให้ทำอะไร เก็บหอย ให้ยิงให้ตรงปุ่มเหรอ เกมนี้ สามารถยิงได้แค่หนึ่งเท่านั้น อ๋อ โอเค ถ้ายิงให้ตรงปุ่ม โอเคได้เลย แล้วเปลือกหอยเก็บไว้เพื่ออะไรอะ โคตรดี ตรงนี้ปลอดภัย ปลอดภัยโคตรดี ปั๊บ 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 ปึ๊บ อ่า อยู่ตรงไหนอีกหรอ ตรงนี้ ตรงนี้ อยู่ตรงไหนอีก ยังไม่หมดอีกเหรอ เหมือน โอ๊ย เปิดแล้วไงเนี่ย ได้เป็นการ์ดสีเขียวมา นี่เอาไปเล่นเกม เหมือนจะมีปืนใหญ่ด้านล่างหกอันนะ มีรวมทั้งหมดหกอันนะครับ มีรวมทั้งหมดหกอัน อ่า เอ้ย เฮ้ย ตาผมต้องดูดีขนาดไหนนะ ทำไมผมเห็นอันนั้นอะ ทำไมผมเห็นหมวก ต้องไปเก็บ รอไม่ได้ ต้องไปเก็บ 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 มากระโดด กระโดดไม่ไป ฮึบ ต้องไปเก็บ หมวกเราต้องไปเก็บครับ เก็บให้หมด นี่เก็บแล้ว เราจะต้องเอาไปใส่นะ เอาไปใส่ เฮ้ย ได้หมวกใหม่ต้องเอาไปใส่ดิ นี่หมวกใหม่ เอามาใส่ เป็นหมวก เอ่อ เฮ้ย มีกราสเซ็ตด้วยเหรอ เฮ้ย ไหน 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 นี่ไง เออ มันเล็กอะ มันเล็กไม่เอา มันเล็กเกิน Family Hat นี่ อย่างเท่ เนี่ย เหลืออีกหนึ่งหมวกที่เราไม่ได้เก็บครับ เอาเป็นหมวกนี้แล้วกัน คอปเตอร์ไม้ไผ่ เฮ้ย เราต้องใส่หมวกใหม่ไม่ใช่เหรอ คาร์บอยนี่ไง คาร์บอย คาร์บอยหมวกเก่า ปาร์ตี้ อืม ท็อปเหรอ ใส่ท็อป นี่อย่างเท่ สีดำทุกคน โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ ไม่เจ็บ ดีมาก ได้เวลาไปเริ่มเล่นเกมกันเลยครับทุกคน ไปเริ่มเล่นเกมกันเลยนะ ปึ๊บ ปั๊บ หยิบไว้ก่อนเลย อ่ะ มาตรงนี้ก็ปิ้งไฟ หยิบ หยิบ ปึ๊บ นี่ หยิบ ใส่ แล้วก็อันนี้ปั๊บ อันนี้เหรอ ไป ยิงเข้าไป เย้ มีสามรอบใช่ไหม เออ มีสามรอบนะครับ ต่อ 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 นี้ ปั๊บ ยิง ปั๊ม เรียบร้อย ตุ๊ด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 โอเค นี่ไป ยิงเข้าไป เออ หยิบอีก หยิบอีก ตึง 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 อันไหน อันนี้ ปั๊บ ยิง ปึ้ง นี่ ปั๊บ อันนี้ ยิง ไป เออ หมดแล้ว รอบที่สองครับ รอบที่สามน่าจะเวลาเล่นรอบที่สามนะครับ ตึง ปึ้ง รอบที่สามน่าจะมีด้านล่างนะ นี่ อันนี้ ปั๊บ ยิง ปึ๊บ รอ อันด้านล่าง อันด้านล่าง ต้องรีบไป อันด้านล่าง ปึ๊บ ปั๊บ ขึ้นไป ขึ้นไป ตึ๊ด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 นี่ไปใส่ ปัง นี่พวกสีฟ้า ตืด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 โอเคนี่ ไป เอาไม่ได้หยิบปุ๊ปัง เออ ไม่หมดนะ รอรอรอ นี่อีกแล้ว หยิบไปยัง ยังไม่ได้หยิบอีก ผู้สี ผู้สีเหลืองนะครับ เอ้า หมดแล้วเหรอ เออ เราหยิบพลุ เราหยิบพลุมาหน่อย เราหยิบพลุมา นี่คืออะไร สแลบ เรฟชั่นช่องเชง อุ๊ย อันนี้คืออะไรอ่ะ แก้วสีฟ้ามาใส่ ไง เฮโลไปหรือยัง เฮโล มันมายังไงแล้วมันไปยังไงอยากรู้จริงๆ เออ ถ้าเราหยิบพลุมาแล้ว แล้วถ้าเราไปจุดตรงที่ดูดสีอ่ะ จุด จุดที่มันมีให้ดูดสีตรงนั้นน่ะ เออเนาะ จะเป็นยังไง อยากรู้จริงๆ ลองดูไหมครับทุกคน ตรงนี้ เออ แล้วก็มาจุดตรงนี้ครับ ถ้าเราจุดอ่ะ มันจะเป็นอะไรอีก เฮ้ย เฮ้ย คน เอ้า ว้าว เฮ้ย ได้อะไรอ่ะ เฮ้ย คีย์การ์ดสีแดง คีย์การ์ดสีแดง ห้องลับ ห้องลับแน่ เฮ้ย ห้องลับ เอา เอาไว้ทีหลังแล้วกัน เอาไว้ทีหลังแล้วกัน มา เล่นตามเกมก่อน เอาไว้ค่อยทำคลิปแยกนะ อืม ไปไปไปอ๋อ บั๊ก ว่าแต่คลิปนี้ผมขอเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ เพราะว่ามันเลย มันนานมากเลยนะครับคลิปนี้ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ part หน้าก็น่าจะเป็น part จบแล้ว เพราะเกมมันน่าจะใกล้จบแล้วนะครับ บ๊ายบายนะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ